สวัสดีครับ ผมชื่อป้อง คืนนี้ผมอยากเล่าเหตุการณ์จริงที่ผมเจอมากับตัวเอง ผมทำอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ขับตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ แต่มีช่วงวันเสาร์ที่ผมจะอยู่ดึกหน่อยครับ ถึง 4 ทุ่ม วันนั้นผมจำได้ว่ามันเป็นคืนวันเสาร์ 4 ทุ่มกว่าแล้ว ถนนแทบไม่มีรถ ผมขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านตามปกติ ปกติผมจะเลือกเส้นทางหลักผ่านสี่แยกใหญ่เส้นหนึ่ง บรรยากาศตอนผมจอดรอไฟแดงกลางสี่แยก เงียบมาก ไม่มีแม้แต่เสียงรถวิ่งผ่าน ได้ยินเพียงเสียงลมพัดเบาๆ กับเสียงเครื่องยนต์ของผมเองที่เดินเบาอยู่ ข้างถนนไฟถนนกระพริบกระพริบทำให้ทั้งสี่แยกดูวังเวง และทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งเร่งเครื่องดังเข้ามาใกล้ๆ หัวใจผมเต้นแรงเพราะคิดว่าอาจมีใครมาแข่งรถใส่ แต่พอผมหันไปมองรอบๆ กลับไม่เห็นใครเลย ถนนโล่งยาวเป็น100 เมตร ไม่มีแม้แต่เงา ผมพยายามไม่สนใจ หันกลับไปมองไฟแดงที่กำลังนับถอยหลัง แต่หัวใจมันเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างไม่ปกติอยู่รอบตัว พอไฟเขียวขึ้น ผมรีบเร่งเครื่องออกไปทันที แต่ผมรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า ล้อหลังผมมันแปลกๆ อย่างกับมีของมาวางไว้ที่ท้ายมอไซค์ตอนนั้นผมยังพยายามหาเหตุผล อาจเป็นเพราะผมขี่เร็ว เลยรู้สึกเหมือนท้ายรถสะบัด ก็คิดไปว่าลูกปืนล้อรถมันไม่ดีแล้วมั้ง แต่ไม่ใช่เลย มันต่างออกไปจริงๆ รถสั่นแปลกๆ และผมรู้สึกเหมือนมีอะไรมาเกาะที่หลัง ผมไม่กล้าหันกลับไปดู แต่หัวใจเต้นแรงจนมือสั่น ขี่ไปได้แค่ไม่กี่สิบเมตร ผมก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหู พี่ ไปส่งหน่อย เสียงนั้นแหบๆสั่นๆ เหมือนเด็กวัยรุ่น ผมแทบจะหยุดรถ แต่สมองมันสั่งว่าห้ามหยุดเด็ดขาด ถ้าผมหยุดไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมเร่งเครื่องให้เร็วขึ้นอีก แต่ต่อให้ขี่เร็วแค่ไหน น้ำหนักตรงเบาะหลังก็ยังคงอยู่ ในหัวผมตอนนั้นเต็มไปด้วยความคิด อยากหันไปดูให้มันรู้แล้วรู้รอด แต่ก็ไม่กล้า สุดท้ายด้วยความอยากเห็นก็เลยหันไปมองที่กระจกมองข้าง ผมเห็นเป็นไหล่ของคนคนหนึ่งใส่เสื้อสีเทา ตอนนี้คือกลัวจนขนคอลุกไปหมด ไม่รู้ว่าเจอของจริงหรือแค่หลอนตัวเอง แต่เสียงกระซิบมันชัดเกินกว่าจะบอกว่าเป็นภาพหลอน ขี่ไปได้สักพัก ผมเห็นจุดที่ซุ้มรถอาสาและจราจรตรวจอยู่ ผมเลยไปที่ที่พอจะมีคน ผมจอดรถมอเตอร์ไซค์และรู้สึกเหมือนเบาะหลังเบาลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายน้ำหนักทั้งหมดก็หายไปทันที เหมือนไม่เคยมีใครนั่นอยู่ตั้งแต่แรก แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือ กลิ่นน้ำมันเครื่องแรงๆ และกลิ่นควันไหม้ลอยมาปะทะจมูก เจ้าหน้าที่อาสาแถวนั้นคงจะเห็นผมสีหน้าไม่ดี เลยบอกให้มานั่งพักก่อนไหม แต่เขาพูดกับผมว่า น้อง ไปทำอะไรมา เป็นอะไรหรือเปล่า หน้าซีดเลย ลงมานั่งพักก่อนสิ ผมก็ด้วยความเหนื่อยล้าเลยว่านั่งพักตรงนี้ก่อนดีกว่า สักพักอาสาคนนั้นก็ชวนผมคุยต่อว่า แล้วไอ้หนุ่มคนนั้นทำไมไม่ลงมาด้วยล่ะ ไปเรียกเพื่อนมานั่งสิ ผมก็เลิกลักเลยครับ ผมถามเขาไปว่า พี่พูดถึงใคร เขาก็บอกว่า ก็คนที่ซ้อนท้ายเองไง ทำไมไม่ลงมานั่งพักด้วยล่ะ ลูกค้าเองหรือเปล่า ผมอึ้งเลยครับ แล้วรีบบอกพี่เขาไปว่า พี่ผมมาคนเดียวนะ ผมไม่ได้รับใครมาด้วย จากนั้นพี่อาสาคนนั้นก็หันไปมองที่รถผมอีกที แต่ไม่เห็นใครแล้ว ผมกับเขาสองคนก็เงียบเลยครับ ไม่พูดถึงอะไรอีก ผมตัดสินใจว่าจะนั่งกับพี่อาสาคนนี้ เลยคิดว่าจะเล่าให้แกฟังด้วยว่าเรื่องมันเป็นยังไง พี่อาสาคนนี้ก็เล่าว่า2 วันก่อน มีอุบัติเหตุที่แยกใหญ่ที่ผมเพิ่งขับผ่านมา เป็นเด็กวัยรุ่นวัยห้าวเลย ขับชนท้ายรถบรรทุก เด็กคนนั้นเสียชีวิตทันที รถพังยับอยู่กลางสี่แยก มีคนเล่าว่าเขาตะโกนขอให้ใครสักคนพาไปส่งโรงพยาบาล แต่ก็ไม่ทันการ ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมาเจอเรื่องหลอนเกี่ยวกับเขา เห็นว่าเด็กที่ตายตรงสี่แยกเป็นเด็กแว้น เขาชอบแข่งรถทุกคืน จนสุดท้ายเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง เสียชีวิตกลางสี่แยกคืนนั้นเอง เพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันเล่าว่า ก่อนที่เขาจะสิ้นใจ เขายังพูดว่า ใครก็ได้ พากูไปส่งโรงพยาบาลที วันต่อมาผมก็ไปทำงานขับวินตามปกติ แล้วเล่าเหตุการณ์ที่เจอให้เพื่อนวินฟัง บางคนก็บอกว่าที่ผมเจอมันน้อยมากของแกคือเห็นจะจะว่านอนคลานอยู่ที่พื้นเลย หลังจากวันนั้น ผมก็เลี่ยงที่จะกลับดึกๆแล้วครับ ถ้าจำเป็นจริงๆ ก็จะใช้ทางอื่นแทน ตั้งแต่นั้นมา คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านตรงนั้นตอนกลางคืน ก็มักจะเจอเหมือนผม รู้สึกว่ามีใครมาซ้อนท้าย หรือได้ยินเสียงเด็กกระซิบขอไปส่ง และเพื่อนๆชาว Sepia Case ล่ะครับ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาเล่าให้อ่านกันด้วยนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวลึกลับและหลอนแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่อง Sepia Case ใน TikTok และ YouTube ไว้ด้วยนะครับ และหากท่านใดอยากสนับสนุนช่อง ลองเลือกชมสินค้าที่ตะกร้าได้เลย แล้วพบกันในเรื่องหลอนตอนต่อไป